ท่านุทธศษาสนิกชนทั้งหลายและท่านประโยคาวจรทั้งหลายสำหรับเวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานพระกรรมฐานแล้วต่อนนี้ไปก็เปโอกาสที่ท่านทั้งหลายจะรับการศึกษาในด้านการปฏิบัติพระกรรมฐาน <c oughs> สำหรับในระยะนี้ เป็นระยะที่ท่านหลายศึกษาในด้านนาปานุสติกรรมฐานจานนคานหลายจงสนใจกับนาปานุสติกรรมฐานเป็นปกติสำหรับกรรมฐานกองนี้ผมจะพูดละเอียดกว่ากองอื่นๆเพราะว่าเป็นแบบแผนที่มีความสำคัญสำหรับกองต่อไปก็จะพูดโดยย่อ คำว่าสนใจกับอนาปานุสติกรรมฐานหมายความว่าจะนั่งอยู่ก็ดีจะเดินอยู่ก็ดีจะยืนก็ดีจะนอนก็ดีเอาจิตไปสนใจกับลมให้ใจเข้าให้ใจออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเข้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ว่าให้ใจออก เวลาให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่อย่างนี้เป็นแบบหนึ่งเครื่องแบบขอ้อนาของมหาปฏิปฐานนสูตรสำหรับในแบบกรรมฐานสี่สิบเวลาให้ใจเข้ามีความรู้สึกว่าลมกระทบจมูกกระทบหน้าอกกระทบศูนย์เหนือสะดือ เวลาใจออกลมกระทบศูนย์เหนือสันดือกระทบหน้าอกกระทบจม,มกูกหรือว่าริมพีปากถ้าคนมีริมพีปากเชิดจะมีความรู้สึกว่าลมกระทบริมพีปากถ้าริมพี่ปากงุ้มจะมีความรู้สึกว่าลมกระทบจม,มกูกถ้ามีความรู้สึกสามฐานก็แสแดงว่า การสงานาปาพุสติกรมรมฐานของท่านเริ่มใช้ได้ผมใช้คำว่าเริ่มใช้ได้รู้ว่ายัางใช้ไม่ได้เต็มที่ถ้าจะใช้ให้ได้เต็มที่ก็ต้องมีความรู้สึกว่าลมหายใจเบาลงแต่ว่าอย่าไปผ่อนลมหายใจให้เกิดความรู้สึกเองแล้วก็ในที่สุด ไม่มีความรู้สึกว่าหายใจถ้าไม่มีความรู้สึกว่าหายใจนี่แบกการของฌานสี่ฉะนั้นอาการที่ท่าน,นทั้งหลายพากันพยายามรู้ลมหายใจเข้าใ,ใจออกตามเป็นปกติก็จะเป็นการห้ามจิตไม่ให้ไปยุ่งกับนิวรณห้ประการ และก็จะเป็นการห้ามจิตหรือว่าป้องกันจิตไม่ให้ไปยุ่งกับอารมณ์ที่เป็นอกุศลทั้งหมดหลังจากนั้นจิตของท่านก็จะประกอบไปด้วยปัญญาต่อน,นีไปลยจิตก็จะก้าวเข้าสู่ความเป็นผู้เข้าถึงวิปัสนาญาณดัง <c oughs> นั้นขอท่านประโยคาวาจรทุกท่านจงอย่าทิ้งอารมณ์การรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกเสีย ถึงแม้ว่าท่านจะทำกองอื่นก็ตามต้องขึ้นอนาปานนิติก่อนเสมอความจริงเรื่องของปะโสดาบันผมก็คิดว่าจะหยุดตั้งแต่เมื่อคืนที่แล้วแต่มาวันนี้มาคิดได้ว่าความจริงเรื่องการเขาเป็นปะโสดาบันนี่เป็นยากที่ว่าเป็นยากเพราะว่าจิตดวงเดิมของเรา มีการครบหาสมาคมกับการอารมณ์ที่เป็นอกุศลอยู่เสมอฉะนั้นนีขอย้ำอีกสักครั้งหนึ่งแั้ว่าย้ำอีกวาระหนึ่งคือการย้ำนี่ผมจะขอเอาความประพฤติด้วยการแนะนำของลัทธิฝ่ายตรงกันข้ามมาใช้ความจริงเขาจะเป็นลัทธิอะไรก็ตามถ้าของเขาดี เราก็คนนำมาใช้ <c oughs> ลัที่อันนี้เชื่อจะเรียวกว่าลัที่อะไรไม่สําคัญสําคัญอยู่ตัวที่การประพฤติปฏิบัติเขาแนะนํากันว่าอย่างนี้เด็กๆในสมาคมนั้นเขาแนะนําว่าจงลืมพ่อจงลืมแม่จงลืมครูบาอาจารย์ลืมพระมาหากษัตริย์ลืมทุกอย่างเสีย เรามีความต้องการอย่างเดียวคือสังคมนิยมนี่เบรการนี่สองโตขึ้นมาแล้วเมื่อถือปืนเข้าต่อสู้หวังยึดพื้นที่เขาก็แนะนำว่าจงติดเกาะติดประชาชนหมายความว่าประชาชนอยู่ที่ไหนเกาะติดที่นั้น ไม่ทําตนให้เป็นศัตรูกับประชาชนทําตนให้เป็นมิตรกับประชาชนริการทีสองเกาะติดพื้นที่พื้นที่ที่ใดที่เรารักษาอยู่พื้นที่นั้นเราจะไม่ยอมให้เป็นเป็นที่อยู่ของข้าศึกหมาย <c oughs> ความว่าจะไม่ยอมให้ฝ่ายตรงกันข้ามเข้ามายุ่งกับพื้นที่นั้นได้ เรืการที่สามเกาะติดกองทัพมันหมายความมาคู่ต่อสู้ข้าเราอยู่ที่ไหนเราจะเกาะติดที่นั่นไม่ยอมถอยเด็ดขาดแล้วต่อมาคติเขามีว่ามึงมากูมุดมึงหยุดกูแย่มึงแย่กูตีมึงหนีกูตามอันนี้เป็นคติของเขา ถึงแม้ว่าจะเป็นคติการเมืองหรืออะไรก็้างเถอะเรามีความต้องการอย่างเดียวนำนโยบายของเขามาใช้ในด้านธรรมะของเราคำว่าลืมอันนี้ผมจะพูดเฉพาะขั้นระโสนดาบันอันดับแรกเราก็จังลืมความทรงชีวิตตลอดการตลอดสมัยเสีย นี่ความรู้สึกเดิมของเรามีอยู่ว่าเราเกิดมาแล้วเราจะไม่ตายอารมณ์อย่างนี้เราลืมใช้ให,หมดจงมีความรู้สึกใหม่ว่าความเกิดมีขึ้นมาได้ความแก่ความแปพรพลวนมันก็มีได้เหมือนกันความป่วยไข้ไม่สบายมันก็มีได้ความตายมันก็มีได้ฉะนั้นเราจะต้องตายแน่อันนี้เราไม่ลืม เราลืมความรู้สึกที่คิดว่าจะไม่ตายเสียหันก็มาหาความรู้สึกว่าเราจะต้องตายในแต่ก่อนที่เราจะตายเราก็ต้องเกาะติดกาะติดอะไรกาะติดความดีให้ทำความรู้สึกไว้เสมอว่าถ้าเราเป็นคนดี ถ้าตายจากคนเป็นผีเราก็เป็นผีดีผีดีผีอะไรคือผีเทวดาผีพรหมหรือผีพระนิพพาน <c oughs> เป็นอนว่าดินแดนที่เราจะเป็นอยู่ไปดินแดนที่มีความสุขมากถ้าดีมากก็สุขมากดีไปลกลางสุขปาปกลางดีน้อยสุขน้อย ดีน้อยสุขน้อยหมายถึงว่าเกิดบนสวรรค์เป็นเทวดาดีปไปกลางมาถึงว่า, <c oughs> า,วาเกิดเป็นพรหมอยู่ชั้นพรหมดีถึงที่สุดดีมากก็าม,มาถึงว่าตากิเลสเป็นสมุทเฉตเวิาหานไปพนิพานนี่เราต้องเกาะติดความดีเมื่อก่อติดความดีและความดีที่เราจะพึงเก่ะติด ตามที่ผมพูดมาแล้วก็คือหนึ่งเราไม่ลืมใช้ปัญญาวินิจฉัยคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้านี่เราจะเชื่อโดยที่เราไม่ใช้ปัญญาพิจารณาไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่ชอบพระพุทธเจ้าทรงชอบคนที่ฟังแล้วนําไปคิดแล้วก็ทดลองในการปฏิบัติ ในเมื่อทดลองมีผลแล้วจริงค่อยเชื่อท่านดานั้นอันดับแรกเราจะเชื่อพระพุทธเจ้าก็ต้องอาศัยการพิจารณาเสียก่อนว่าคําสอนขององค์สมเด็จระชินวรมีผลจริงหรือไม่เมื่อแน่ใจว่าดีแน่เราก็เชื่อพระพุทธเจ้าคือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้ายอมรับพระธรรมยอมรับทับถือพระอริยสง ที่พยายามร้อยกรองพระธรรมวินัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงแนะนําไว้เพื่อเราศึกษากันอันนี้เราก็หมายความเราเกาะติดพระพุทธเจ้าเราเกาะติดพระธรรมเราเกาะติดพระอริยสงฆ์คำว่าเกาะติดพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าสัพพปาปัสสะกรรณัง จึงแปลว่าเธอทั้งหลายจงอย่าทำความชั่วทั้งหมดทั้งกายวาจาและใจเรากาะติดคำนี้เราไม่ทําความชั่วทุกอย่างอุศรสุปสมธารองส,งสอนว่าเมื่อเราไม่ทําความชัว่วแล้วเราจงประพฤติแต่ความดีเราก็เกาะติดตัวนี้สร้างความดีให้เกิดขึ้นในที่ ในในทุกตทุกด้านที่พระองค์ทรงสั่งสอนทั้งกายวาจาในใจสามสจิตตปริโยธปันนังองค์สมเด็จพระสม,มาสัมพุทธจ้าสุนัดว่าเธอจงทาใจของเธอผ่องใสาจากกิเลสอันนี้เราก็ต้องเกาะติดสมถะและวิปัสสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่ขงข้อสามเป็นด้านของวิปัสสนา ข้อหนึ่งเป็นได้ของศีลและสมาธิพระโทษข้อสองเป็นได้ของศีลและสมาธิข้อหนึ่งเป็นได้าการทำจิตให้มีความรู้สึกว่าความชั่วเป็นโทษเป็นทุกข์เป็นภยัยเอตังพุทธานศสสนนังพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพระพุทธเจ้าทุกองตัดเหมือนกันอย่างนี้หมด คำสอนอย่างนี้ที่เราจะรู้ได้ก็เพราะอาศัยพระสงฆ์เป็ผู้นำมาพระสงฆ์รับคำสอนจากพระพุทธเจ้าแล้วจำมาแล้วก็นำมาสอนพวกเราท่านประพฤติธปฏิบัติได้แล้วดั <c oughs> งนั้นเราจึงเกาะติดลืมความชั่วเสียทั้งหมดขึ้นชื่อความชั่วในอดีตที่มีมาแล้วทั้งหมดเราลืมมันเสีย คือว่าเราไม่หันไปประพฤติความชัว่วใดๆทั้งหมดทั้งกายวาจาในใจเราเข้ามาเกาะติดความดีคือคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ดูจริยาของพระพุทธเจ้าที่ทรงปฏิบัติมาอย่างไรเราเกาะติดจริยาแบบนั้น เป็นอันว่าเราเกาะติดแล้วก็ดูพระสงฆ์ท่านหลายที่เป็นพระราหันต์ตักกิเลสเป็นสมุเทเฉตะ,ะหารันได้พระสงฆ์ปฏิบัติอย่างไรเราก็เกาะติดจริยาอย่างนั้นอันนี้เป็นการเกาะติด <c oughs> ต่อมาเราก็เกาะติดอีกเกาะติดอะไรคือเกาะติดศีลศีลพระมีเท่าไหร่สองร้อยยี่สิบเจ็ด สินเลนมี 10. สิบสิงครวาสเอาห้าเป็นสำคัญจะปฏิบัติสินปก็ได้แต่ว่าสินห้าต้องถือว่าเป็นสําคัญเพราะว่าพระโสดาบันกับสกิทาคามีครวาสก็ทรงแค่สินห้าเท่านั้น <c oughs> สําหรับพระเนนต้องถือว่าสินสองร้อยี่สิบเจ็ดละสินสิบเป็นสินโปกติที่เราจะต้องปฏิบัติ อย่าไปปฏิบัติสินห้าไม่ได้นั่นก็จงระวังว่าถ้าเราบกพร่องในสินห้าก็หมายถึงว่าสินสิบหรือสินสองร้อยี่สิบเจ็ดไม่มีสำหรับเรา,าเราเป็นผู้ไม่คู่ควรกับผ้ากาสาวพัตติองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอนุมัติให้กับเราดังนั้นเมื่อเราจะเกาะติดสิน <c oughs> เราจะเกาะติดสินเราก็ต้องลืมลืมอะไรอันนี้คุณฟังไว้แล้วก็จำว้นะให้มันเป็นนิทัศนะประจำใจของเราเราฟังคำสอนกันมากกว่าที่อื่นทั้งหมดแต่ถ้าว่าถ้าจิตใจของท่านไม่สามารถจะลดความชั่วทรงความเป็นประโสดาบันได้ ผมจะเสียดายเวลาที่ผมแนะนำอย่างยิ่งถ้ามันลืมทั้งหมดเราลืมอะไรเราลืมความโหดร้ายเพื่ออารมณ์จิตที่ขายความเมตตาบารนีนี่ลืมมันเสียเรามีแต่อารมณ์จิตที่ประ,ประกอบด้วยความเมตตาราณีเป็นสำคัญ นี่ไม่ได้่าเราลืมความโหดร้ายแล้วก็เกาะติดความเมตตาปราณีอย่าลืมนะครับอันนี้เป็นสิ่งข้อที่หนึ่งสิ่งข้อที่สองลืมมือไวหมายถึงว,ว่าการฉกจิงวิ่งลาวการรักการขโมยการยื้อแยงทรัพย์สินข,ของเขามือไหวหรือใจไวเท่าใจมันช้ามือมันก็ช้า ให้ใจไวมือมันก็ไวให้มันไวด้วยกันเราลืมความมือไวในด้านความเร็วเสียลืมใจไวในด้านความเร็วเสียถ้าใจเราไม่ยุ่งกับความเร็วมือหรือวาจามันก็ไม่เล็วเหมือนกัน นี่การที่อยากคิดลักคิดขโมยคิดยี่แย่งคิดคิดคด,คดโกงทราบสินงเขาบอกคนอื่นเราลืมมันเสียเรามีอารมณ์ตรงกันข้ามคือแทนที่เราจะมีความรู้สึกอย่างนั้นเราสร้างความรู้สึกสมัยคือเกาะติดทานการให้นี่ลืมนะครับนี่เราลืมลืมลักลืมขโมยลืมทุจริต แต่ว่าเราเกาะติดผลคุณทานการให้หวังในการสงเคราะห์เป็นสำคัญอันนี้ธรรมารมของเราให้เกาะติดตัวนี้ไว้ว่าเรามีจิตเมตตากรุณาสงสารคนทั้งหลายและสัตว์ทั้งหลายสงสารเขาเหมือนก็สงสารตัวเราอันนี้เราใช้อารมณ์เกาะติดคือแทนที่เราเราจะแย่งจะลักจะขโมยเขาเรากลับเป็นผู้ให้ ตั้งใจคิดว่าจะให้ไว้เสมอแล้วก็เต็มใจในการให้ถ้าเรามีถ้าเราไม่วัตถุไม่มีวัตถุเป็นที่ให้เราก็ให้แรงงานช่วยแรงงานถ้าแรงงานเราไม่มีจะให้เราก็ให้ปัญญาช่วยในการแนะ,แน,ะนำเป็นอันว่าเรากลับใจเจอรมอยากจะได้ของเขากลายเป็นผู้ให้ เราลืมคิดลักคิดกมโมยแต่เราเกาะติดในการให้มันก็เป็นการทําลายป้องกันความชั่วในด้านของศีลที่จะละเมิดศีลเสียได้ในข้อที่สองข้อที่สามเราลืมความเป็นคนใจเร็วคำว่าใจเร็วในที่นี้คือใจลืมคิดเห็นลูกเขาเห็นเมียเขาคนในปกครองเขาในคนในปกครองของเขา เรามีความต้องการอย่าสมสู่อยู่ร่วมกันในฐานะสามีภรรยาโดยที่ไม่รับอนุญาตทันจากท่านผู้ปกครองหรือเจ้าของของเขานี่เป็นความชั่วที่เราจะต้องลืมเราลืมมันเสียอารมณ์อย่างนี้อย่าให้มีในจิตของเราเราก็เกาะติดอารมณ์สันโดษ พอใจแต่เฉพาะคู่ตัวผัวเมียของเราเท่านั้นไม่ปรารถนาจะไปล่วงเกินยื้อย่างบุททินดาสามีข้าทาาหญิงชายคนในปกครองเขมบุคคนคนใดคนหนึ่งคำว่ากาเมนี่ไม่ใช่เฉพาะผัวเขามีเขาลูกเขาหลานเขาเหล้งเขาคนใชาเขาคนในปกครองของเขา ถ้าเราเขายังมีผู้ปกครองอยู่เราไม่ได้รับอนุมัติไปร่วมรักถึงแม้ว่าจะมีความพอใจในระหว่างสิ่งกันและก,กันก็จัดว่าเป็นโทษของกามียเนี้การประพฤติปฏิบัติขอ้อนี้ต้องละเอียดนิดหนึ่งอันนี้เราก็เกาะติดสันโดษถ้าเราเป็นคนโสดก็พอใจในความเป็นโสดเกาะติดความเป็นโสด ต้องการจะแต่งงานก็จะมีความยินดีเกาะติดเฉพาะพัญญาและสามีของเราเท่านั้นส่วนบุคคลอื่นใดเราไม่ต้องการสำหรับสิ่งข้อที่สี่เราจะต้องลืมวาจาสีสถานไม่มีในรมจิตของเราหนึ่งพูดไม่จริงสองพูดหยาบ สามพูดเยอแยังยุแยางแต่แข็งแสเขาแตกราวสิ่งแกะ่กันแตกความสามัคคีสี่พูดวาจาสำรากเป็นที่สะเทินใจของบุคคลผู้อื่นคือไร้ประโยชน์การสี่อย่างนี้เราต้องลืมมันเสียไม่พึงประสงค์จะนำมาใช้ มันจะมีประโยชน์เพียงใดก็ตามทีก็ถือว่ามันไม่ใช่ความปรารถนาของเราเรามีความต้องการอย่างเดียวคือเกาะติดสัจธรรมเกาะติดความจริงจะพูดอะไรก็ตามจะพูดตรงต่อความเป็นจริงเสมอแต่การพูดจริงต้องมีความฉลาดเช่ฉลาดในการพูดจริง หมายความว่าต้องดูการดูสมัยถ้าบาลยะถ้าพูดจริงไปมันจะเป็นโทษแล้วก็ต้องหลบไปสนิดหน่อยแต่ไม่ถึงกับทำลายประโยชน์ของเขาเราจะต้องลืมคำหยาบที่เราเคยใช้จะมีวาจาแต่เฉพาะวาจาอ่อนหวานเป็นที่ชื่นใจ เราจะต้องลืมวาจาที่เราจะทำให้บุคคลอื่นเขาแตกแยกสิ่งกันเลยกันเพื่อ,อยุให้รำทำให้รัวยุยางแต่แข็งแสอันนี้ลืมมันเสียใช้แต่วาจาที่สร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นและเราจะต้องลืมที่มีความรู้สึกว่าน้ำเมาเป็นของดี คำว่าน้ำเมาเป็นของดีมีประโยชน์เพื่อสังคมลราเลือมมันเสียก็ติดคิดว่าน้ำเมาเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทสุราเมรยมชาประมาทฐานนาเวรมณีสุราแล้ไม่ไรก็ดีดื่มเข้าไปแล้วมันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาททำคนให้เสียคนทำจริยาให้เสียมีจริยา คิดว่าคนใดที่มีความประมาทอยู่สมเด็จพระบระมครูท่านกล่าวว่าเป็นคนที่ก้าวเข้าไปหาความตายถ้าเราไม่ตายจากชีวิตเราก็ตายจากความดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งชีวิตเรามักจะรักน้อยกว่ารักความดีฉะนั้นเราก็ต้องเกาะติดอารมณ์อย่างนี้คือเกาะติดอารมณ์ที่เราคิดว่าจะไม่ดื่มสุราะม่ไร เนยเราก็ไม่ติดมันด้วยเป็นอันว่าจริยาทั้งหมดนี้เป็นจริยาที่คู่ควรแก่ปัจดาบันนอกจากนั้นเราก็ต้องมีอารมณ์เกาะติดนัด่นคือเกาะติดพระนิพพานเป็นอารมณ์เราทําทุกสิ่งทุกอย่างไม่หวังผลตอบแทนในชาติปัจจุบันเราเกื้อกูลใครพูดนีกับใครสรงะหอใคร เขาจะมีความกตัญญูรู้คุณในเราหรือไม่ไม่สําคัญเราคิดว่าเราทำทุกอย่างเพื่อการเข้าถึงพรน,นิพพานนี่เป็นสิ่งที่เราต้องการ <c oughs> เป็นอารจิตเราก่อติดพระนิพพานเป็นอารมณ์เมื่อเราลืมความชั่วเกาะติดความดีอย่างนี้ ความจริงอารมณ์กาะติดนี่อารมณ์ลืมก็ดีอารมณ์กาะติดก็ดีมันต้องมีกันนักปฏิบัติทุกท่านอย่าไปคบคาสมาคมกับอารมณ์ของความชั่วถ้าอย่างนี้ก่ะติดจริงๆแล้วท่านทั้งหลายไม่เกินหนึ่งเดือนเราได้แน่วันนี้เราก็หันไปมองดูพาสิงเขามีว่ามึงมาโกามุต มึงหยุดกูแย่มึงแย่กูตีมึงหนีกูตามใช่หรือไม่ใช่คงจะใช่นะผมก็จำไม่แน่นักมึงมากูมุดหมายความว่าอารมณ์แห่งความชั่วต่างๆที่มันจะเข้ามาถึงใจสมมติว่าสักครั้งหนึ่งเราลืมตัวลืมตนคิดว่าเราจะไม่ตายคิดว่าเราเป็นคนดี คิดว่าเราไม่ชัววถ้าอารมณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นกับใจเราจงนึกว่านี่ศัตรูร้ายมาแล้วศัตรูร้ายที่ทำลายความดีมาแล้วเมื่อมันมาเรามุดเสียมุดไปตรงไหนมันคิดว่าร่างกายเราจะไม่ตายเกิดขึ้นมันมีอารมณ์เกิดขึ้นอย่างนี้เราเข้ามุดเข้าไปหามรณา,านุสติกรรมฐาน คิดว่าลมปลายของเราด่ส่งอยู่นี่เราให้ใจเข้าแล้วเราไม่ใ,ใจออกมันก็ตายให้ใจออกแล้วไม่ใ,ใจเข้ามันก็ตายเราจะไปเชื่อมันทําไมก็อารมณ์เร็วๆแบบนั้นเรา묻ใช่แทนที่ยอมรับนะักือว่าเราจะไม่ตายเราไม่ยอมคิดคิดว่าวันนี้แหละเราอาจจะต้องตายความตายจะมีกับเราขึ้นได้ในที่ทุกสถานทุกการเวลา ไม่ใช่ไปรอวันรอคืนท่านกล่าวเมื่อมึงมากุมมดอีตอนมึงหยุดคู่แย่พอมึงหยุดกู่แย่ไม้ความอารมณ์ที่มีความทนองตนไม่เกิดขึ้นอารมณ์ที่คิดวัตทุสร้ายมีความโหดร้ายมือไวใจเร็วพูดปดปวมดสติไม่เกิดขึ้นอารมณ์ความทรงความดีทั้งศีลทั้งธรรม ทั้งมรณานนสติกรรมฐานก็ทรงตัวการยอมรับนักถือพ,พุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็มั่นคงสิ่งก็มั่นคงอารมณ์กาพระนิพพานก็มั่นคงท่านี้เรียกว่ามันหยุดกิเลสศัตรูคือกิเลสมันหยุดเราก็แย่แย่ตรงไหนแย่โจมตีมันเข้าไปกวนมันเข้าไว้แย่มันเกิดขึ้น พยายามเจริญมรณานุสติกรรมฐานโดยใช้ลมใหายใจเป็นลมปราณเป็นที่กำหนดพยายามควบคุมอารมณ์สินให้ทรงตัวพยายามควบคุมอารมณ์ยอมรับนับถือโดยปัญญาในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระสงฆ์พยายามยึดพระนิพพานเป็นอารมณ์รวมความเราเราใช้มรณานุสติกรรมฐาน กับพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติสีลานุสติอุปสมานุสติกรรมฐานพร้อมกันไปในคราวเดียวกันพยายามทำจิตให้มันทรงตัวอย่างยิ่งเพื่อความเป็นทศนสดาบันนี้มึงแย่กูตีเมื่อเราทรงตัวได้ดีแล้วอย่างนี้มึงแย่กูตีหมายความจับสกายทิฐิ ในวิปัสสนายางขึ้นมาใช้พิจารณาว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่ใช่ของมันมันไม่ใช่ของเรามันเป็นเพียงธาตุสี่มาประชุมกันโชกเทาเมื่อเราสัมมันสลายตัวเราจะต้องไปแต่การไปของเราจะไม่ไปเพื่อความเกิดแก่เจ็บยาตายในพบใดๆอีกเราจะเป็นผู้สิ้นชาติสิ้นภพ ตีโลภะความโลภให้พินาศไปตีราคะความกำหนัดยินดีในอากามกามรมณรให้พินาศไปตีโทสะให้พินาศไปตีโมหะให้พินาศไปการโจมตีแบบนี้คือว่าเข้าถึงบรบโูดาบันในจิตส่งตัวตีอันดับสำคัญให้ถึงอรหันต์เลยไม่ต้องไปตีพระสกิทาคานาคาตีให้มันจบจุด เมื่เมืองแย่กุตีตอนนี้มันก็หนีมันหนีเราตามหมายความเราจะทรงอนาปานุสติกรรมฐานให้เป็นฌานไปเป็นปกติเราใช้สกายะอกายกตานสุสกายะทิฏฐิในในวิปัสสนาญาณเข้าประหัตประหารโดยจับสังโยชน์สิบริการเป็นที่เป็นที่เครื่องวัดอารม์ใจ ว่าเวลานี้สัญโญาตัวใดบ้างที่ยังขวางใจของเราอยู่อาณาบรรดาสันสาวขององค์สมเด็จพระบรมครูเท่าที่พูดมานี้มองดูเวลามันก็หมดผมคิดว่าการที่เอาจุดซอยๆความจริงน่าจะซอยมากกว่านี้ที่เวลาไม่พอมาซอยกันเรื่องพระโสรดาบันคิดว่าคงไม่เกินวิสัยของท่านที่จะพึงท,ทำได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนนหลายมันมันฝึกฝนในด้านของมนโนเยธิเป็นของดีเพื่อการฝึกกำลังจิตทห้มันคงถ้าเรต่อจานี้ไปขบรรดาท่านบอกบาสุกบัธิการบรรดาพระสงฆ์พิสุสมเนทั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกใช้คำวิารณาและพิจารณาตามมัตยาไซใสา ซึกว่าที่ท่านหลายเห็นว่าเวลานั้นเป็นการสมควร